DooDeeHome สวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับบ้านเดี่ยวหลังมุมค่ะ ชื่อหมู่บ้านเต็มสิริเพลสสามนะคะ หลังนี้จะตั้งอยู่ซอยมิตรไมตรี สิบสองทับหนึ่ง คู้ซ้ายหนองจอกค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่เรารีโนเวทให้ใหม่หมดทั้งหลังเลย เนื้อที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหก ตารางวาค่ะ เป็นรูปแบบ สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หลังนี้เราจอดรถในบ้านได้ สองถึงสาม คันนะคะ แล้วก็หน้าบ้านได้อีก สองถึงสาม คัน เป็นหลังมุมที่หันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ ชั้นล่างเราก็ตกแต่งให้ใหม่เลยนะคะ ทุกอย่างฝนต้องบอกว่าหลังนี้เราบิวให้ใหม่หมดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีชุดโซฟาสวยๆแถมไว้ให้อีกหนึ่งชุด ส่วนโซนนี้นะคะจะสามารถทำเป็นห้องทานข้าวก็ได้นะคะ เรามีเคาน์เตอร์บาร์สวยๆไว้ให้ อ่า ห้องนอนตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนชั้นล่างหนึ่งห้อง ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะคะ สามารถกั้นออกเป็นสองห้องได้ แบ่งเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ตัวนี้เราก่อให้ใหม่ มีเคาน์เตอร์เตาแก๊สและที่ดูดควันไว้ให้ พื้นที่โซนซักล้างด้านหลังนะคะ ฝนก็มีปั๊มน้ำแท้งน้ำแถมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใครได้หลังนี้ไปถือว่าโชคดีนะคะ เป็นบ้านที่เราทำให้ใหม่หมดทั้งหลังเลย เปลี่ยนพื้น เปลี่ยนฝ้า เปลี่ยนไฟนะคะ เปลี่ยนประตู เปลี่ยนหน้าต่างให้ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวสวยๆไว้ให้พร้อมเลย ทำเลของหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่หนองจอกค่ะ คู้ซ้ายนะคะ เราจะมาจากเส้นมิตรไมตรีก็ได้นะคะ หรือว่ามาจากตัดไปทางเลียบวารี ไปสุวินทวงศ์ หรือไปตลาดมีนค่อนข้างสะดวกค่ะ ผ่อนคร่าวๆประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ อ่า ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้และดอกเบี้ยณปัจจุบันด้วยค่ะ ชั้นสองนะคะ จะเป็นสามห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีระเบียงรับลมให้ด้วย อ่า ถ้าใครนะคะ ท่านใดสนใจนะชมบ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านเต็มสิริเพลสสามค่ะ สนใจแหละอย่าลืมคิดถึงฝนนะคะ สามารถ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ฝนดูแลให้จนจบถึงวันโอน ยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถพรีวงเงินกันก่อนได้ อีกครั้งค่ะ ฝากบ้านสวยๆ หมู่บ้านเต็มสิริเพลสสาม คู้ซ้ายหนองจอกไว้ด้วยจ้า